สวัสดีครับ กะพ่อกับลุงทองอีกคือเก่าเนาะครับผม ลุงทองเกษตรแบบอินทรีย์เนาะเช้านี้กะ ลุงทองกับพามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆของนาข้าวอีกคือเก่าเนาะครับผมหลังจากที่ ฝนได้ตกลงมา2 มื้อเนาะพี่น้องเนาะก็ตั้งแต่วันที่พูนแหละพี่น้องวันที่30 31เนาะครับผมเพิ่นก็ได้ตกมา บานนี้เพิ่นก็หายไปแล้วจนหอดมื้อนี้เนาะครับผมกับบ่ทันได้ตกมาอีกพี่น้อง น้ำหน้าลุงทองก็เริ่มเพิ่มขึ้นน้อยๆพี่น้องเนาะครับผมเริ่มเพิ่มขึ้น นะครับน้ำที่เพิ่นไหลมาเนาะพี่น้องงานข้างบน เพิ่นก็ซึมลงไปข้างล่างเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็บกน้ำก็เศร้าไหลแล้วพี่น้องน้ำเศร้าไหลมาแล้วละ เพราะว่าฝนเศร้าตกน้ำก็เศร้าไหล นะครับผม ได้สำนิกก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะครับพี่น้อง นะครับผม อย่างน้อยๆก็ขอให้มีน้ำแช่เขา ช่วงเขา อายุได้10 มื้อพี่น้องว่าสิเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยเนาะครับผมก็คือเพื่อนที่คุ้มหญ้าให้เฮาได้ดีเนาะครับผมคุ้มหญ้าในป่าเขาเฮา เนาะครับได้ดี เพราะว่าลุงทองไถครั้งเดียวเนาะพี่น้องไถด้วยรถไถเดินตามเนาะไถครั้งเดียวลุงทองก็ ไถวานเลยเนาะครับผมเพราะว่า มันสาไปเนาะพี่น้องฝนเพิ่นมาไวปีนี้มันสาไปการสิไถอีกกะ ย่านรถไถหน่อยลงบ่ได้เนาะพี่น้องมันโลมเนาะครับผม เพราะว่าหล่อเล็กบ่มีเนาะครับผมมีแต่หล่อย่าง หล่อเล็กกะ ถือยืมไปใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกับเพิ่นกับบ่มาให้ซ้ำ <laughs> เพิ่นยืมหายจอมไปเลยเนาะครับผม นี่ก็คือการ ไอ้เป็นสิ่งอันตรายกับหมู่บ้านเฮาเนาะครับผมมี คนแบบนี้อยู่ในหมู่บ้านก็อันตรายเนาะครับผมพี่น้อง แต่ผมเป็นหยังเนาะครับเนาะ เขาเกิดมาแบบนั้นก็เขาก็จะรับใส่เวรกรรมแบบนั้นตลอดไปคือกันเนาะครับผม ได้ลักเล็กขโมยน้อยกินตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมอ่ะกะ นอกเรื่องไปหน่อยนึงเนาะครับผมพี่น้องลุงทองกับผ้ายางซูมบรรยากาศตอนเช้าๆยางซี่ๆเนี่ยลุงทองก็ได้มาตัดหญ้าพี่น้อง มื้อวานเนาะครับผมนี่ตัดหญ้าตามคูคันนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังไม่ทันได้แล้วแล้วครับผมตัดไปนำซ่อมเครื่องไปนำ <laughs> เครื่องมันเถ่าคือคนเนาะพี่น้อง เครื่องเถ่าก็ตัดกะไปกะ สรุปสไลด์ดับกลางขั้นก็มี เนาะครับผมนี่ลุงทองจุดหญ้าค่า มันนี่ไม่ล่ามมาใหม่เอากล้วยน้ำว้าลุงทองเลย <laughs> นะครับผม เดี๋ยวเพิ่นกับพื้นคืนโตเนาะพี่น้องเนาะนี่ฟังข้างล่างเพิ่นกับบ่ทันได้หว่านได้พี่น้อง นะครับผมเพิ่นสิหว่านต้มให้ได้บุนะครับผมกับมีน้ำพ่อเหนียวๆนี่ล่ะพี่น้องนั่น นะครับผมก็รอเบิ่งนะครับผม เพิ่นกับบ่ทันเห็นเมื่อวานดอกเพิ่นเอามันสำปะหลังออกไปแล้วเพิ่นกับบ่หว่านเนาะครับผม เพิ่นว่าถ้าฝนสิบ่ตกเพิ่นว่า เนาะครับผมก็หน้าฝนก็ ต้องมีฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ นี่งาน ตามของลุงทองที่ลุงทองหว่านไว้ก่อนหมู่นี่ก็โอ้น้ำเต็มแล้วเนาะครับผมนี่ สบายเลยพี่น้องนี่ นะครับหอยเชอรี่ก็มีพี่น้องหอยเชอรี่ก็หลายอยู่ลุงทองว่าลุงทองสิบดข้าวเปลือกอยู่ เนาะครับผมบดข้าวเปลือกให้เป็นห้ำหยาบพี่น้องลุงทองก็จะมาหว่าน นะครับหว่านขาหอยเชอรี่เนาะ ครับผมกับขาเนี่ยก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นกัดเข่าเฮา นะครับผมอ่ะก็เอามาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับผม นี่ก็สวยแล้วลุงทองก็ว่าสิกลับขึ้นบ้านเนาะครับเนาะ ไปหารับประทานอาหารกินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ กลับมาใหม่เนาะครับผมมาตัดหญ้าใหม่พี่น้องพูด หญ้ายังหลายอยู่ยางยากพี่น้องมีแต่หมดขั้นไฟเพิ่นขึ้นไปอยู่ไอ้ในคูข้างหน้าเนาะครับผมยางเอากับบ่ได้ครบขาตึงมืดพี่น้อง นะครับอ่ะพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม นะครับผมสบายดีกันทุกคนเด้อครับเด้อสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองพร้อมกับลุงทองพร้อมนะครับผมสวัสดีครับ